Suggest recommend advise ต่างกันยังไงรู้ไหมคะ ไปดูกันค่ะ suggest อย่าอ่านว่า suggest นะคะ ตัว G เนี่ยมันเป็น j ก็ได้เป็น g ก็ได้นะคะ ตัวอย่างว่า suggest suggest แปลว่าแนะนำเป็นการเสนอแบบไม่เป็นทางการนะคะเหมือนเพื่อนๆกันแนะนำกันนะจะทำไม่ทำก็แล้วแต่แกอะไรเงี้ย ตัวอย่างเช่น I suggest a new restaurant for lunch. ฉันแนะนำว่าเราไปกินอาหารที่ร้านอาหารใหม่กันไหมข้าวเที่ยงเนี่ย I suggest a new restaurant for lunch. ส่วน recommend นะคะก็คือการแนะนำแบบที่เราคิดว่ามันดีและมั่นใจว่ามันดีนะคะ ตัวอย่างเช่น I recommend that you take a break and relax. ฉันแนะนำว่าแกเนี่ยควรจะไปพักนะ แล้วก็ relax ได้แล้วนะ I recommend that you take a break and relax. ส่วน advice จะเป็นคำแนะนำที่เป็นทางการนะคะ แล้วก็จริงจังด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น He advised that we should seek professional help. เขาแนะนำว่าเราเนี่ยควรจะต้องไปขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนะ มืออาชีพนะ professional help มืออาชีพนะคะ เห็นไหมคะว่า advice เนี่ยมันจะเป็นอาการของความจริงจังการเป็นทางการมันควรต้องทำอะสรุปนะคะ suggest ก็คือการเสนอแนะแบบเพื่อนๆ ไม่เป็นทางการเนอะจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ลองดูนะคะ ส่วน recommend เนี่ยผู้พูดก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าดีควรทำนะ เฮ้ยร้านนี้อร่อยไปกินกัน หนังสือเล่มดีไปอ่านกันนะคะแต่ถ้าเป็น advice จะเป็นทางการค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับมืออาชีพผู้เชี่ยวชาญ และเป็นสิ่งที่ต้องทำมาลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ I that we meet at 7 p.m. instead of 6 p.m. ฉันแนะนำว่าเราน่าจะเจอกันสัก1ทุ่มนะ แทนที่จะมา6โมงเย็น อันนี้แบบชิวๆ ตอบอะไรคะ suggest recommend หรือ advise suggest นะคะ จะทำไม่ทำก็ได้ เออ จะมาทุ่มหนึ่งหรือ6โมงก็ได้ แต่ฉันว่าทุ่มหนึ่งดีนะ I suggest that we meet at 7 p.m. instead of 6 p.m. มาดูข้อนี้กันค่ะ I this book to anyone who loves mysteries. ฉันแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยนะสำหรับใครก็ตามที่ชอบความลึกลับเรื่องลึกลับนะคะ mysteries ใช่เลยคะพิมพ์บอกไว้ในคอมเมนต์หน่อยค่ะ suggest advice หรือว่า recommend ข้อนี้ใบ้ให้นะคะว่าเป็นการเสนอว่า เฮ้ย ฉันว่ามันดีนะ แนะนำเลยนะ มั่นใจ นักเรียนตอบอะไรเดี๋ยวคุณหนูไปอ่านนะคะ น่าจะตอบถูกแล้วแหละใช่ปะถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ไปฝากเพื่อนๆกันนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณหนูนะ ส่วนใครสนใจคอร์สเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยคุณหนูมีคอร์สอยู่นะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์กดตรงนั้นทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ ที่ใต้รูปอะค่ะ มีข้อมูลอยู่นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะบาย อยากกินภาษาอังกฤษ